สวัสดีครับ วันนี้จะมา ต่ออุปกรณ์ ที่เหลือนะครับ ของแท่นสี่ร้อยวัตต์ที่สองโอห์มนะครับ ก็ อันนี้ อันนี้ผมแอบบัตรเกไปแล้วนะครับนี่แอบบัตรเกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาใส่ไดโอดนะครับอันนี้ ประมาณนี้ ตอนแรกผมว่าจะจะเอาแผ่นปริ้น เนี่ยที่ว่า เป็นชุดบิดไฟพัดลมนะครับอันนี้ นะครับผมว่าจะแปลงนะปกติผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ปกติผมผมก็จะแปลงใช้แค่แค่สองตัวนะครับนี่นะครับ สองตัว แต่ว่า มันไม่มีที่ให้วางครับมันมันเหมือนกับจะเกะกะนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแปลงเลยนะครับแปลง เดี๋ยวผมจะหา อ่าตรงลาย เนี่ยแถวๆนี้ที่ที่มันว่างนะครับ เดี๋ยวใช้สว่านเจาะลงไปนะครับแล้วก็ นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา ซ่อนไว้แถวๆนี้นะครับตรงนี้เป็นสว่านที่ผมจะใช้เจาะ เจาะรูเอาอ่า คาปาตัวเล็กนี่ใส่นะครับนี่นะครับมันมีอยู่แล้วรูรูหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะเพิ่มนะครับ ก็ เล็กเล็กมากนะครับ เล็กมาก เนี่ยตัวนี้ก็ยังถือว่าใหญ่ไปนะครับตัวนี้ก็ หนึ่งมิลหนึ่งมิลก็ยังถือยังถือว่าใหญ่ไป ผมจะใช้เล็กกว่านั้นอีกนะครับ ครึ่งมิลครับครึ่งมิล ครึ่งมิลอันนี้เข็มนะ อันนี้เข็มเข็มเย็บผ้านี่นะนี่นะเห็นก้นไหมครับ อันนี้ผมจะเทียบกับเข็มนะ นี่ครับ อันเท่าเข็มเลย เพราะเผลอเข็มบางบางอันยังจะใหญ่กว่าอีกนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ของเก่ามีอยู่แล้วนะครับไม่รู้เป็นรูอะไรนะครับ นี่ครับรู ก็วงจรเป็นแบบนี้นะครับ อ่าวงจรเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต เจาะแล้วก็ใส่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว ก็ อ่าเจาะรูแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ อ่า ขาไดโอดนะมันมันมันเข้ารูรูที่ ครึ่งมิลไม่ได้นะครับต้องต้องใช้สว่านมิลหนึ่งนะครับถึงจะแหย่ลงไปได้นะครับ นะครับ ผมต้องใช้สว่านอีกตัวหนึ่งที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งนะครับมิลหนึ่ง ก็ไดโอดที่เป็นแถบขาวนะครับเดี๋ยวเราก็ งอขาเข้าฝั่งนี้นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับผมจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ชุดจ่ายไฟพัดลม เดี๋ยวผมขออนุญาตบัดกรีแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาให้ดูตอนบัดกรีเสร็จนะครับ ก็เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ งงไหมครับ ไม่งงนะครับนี่ครับลายวงจรนี่นะครับจากหม้อแปลงนะครับมาเข้าไดโอดนะครับก็คือเข้าไดโอดตรงนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นสีสีขาวของไดโอดนะครับนี่ครับ ก็เอามาเข้ากับกับบวก กับบวกของคาปานะครับ แล้วก็ฝั่งฝั่งที่เอามารวมมาคาปานี่ก็ ต่อเข้าพัดลมเป็นฝั่งบวกไปเลยนะครับแล้วก็ฝั่งของหม้อแปลงฝั่งลบนะครับก็มาเข้าลบแล้วก็ต่อเข้าหม้อแปลงนะครับผมมาต่อเข้าลบนี่ครับแล้วก็ ของคาปานะครับ นี่นะครับ ก็ต่อเข้าฝั่งลบพัดลมไปเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับหลักการของบิดไฟพัดลมก็มีเท่านี้นะครับ ก็อันนี้ผมแอบใส่แล้วนะครับก็ ฝั่งฝั่งลบนะครับฝั่งลบเราก็ใส่ลบนะครับ อ่าอันนี้เป็นสีลูกนะแต่ว่าบอร์ดเป็นเหมือนกันเนี่ยครับ ที่เขาไม่มีคำว่าบวกเนี่ยก็คือขีดขีดสีขาวนี่คือลบนะครับใส่ลบนะครับนี่นะครับต้องหันหน้า หันหน้าไปตามกันนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนไดโอดนะครับไดโอดไดโอดนี่ขาเขาบังคับไว้แล้วนะครับ เนี่ย ใส่ยังไงก็ไม่ลงครับจนกว่าจะใส่เจอล็อกเขานะครับอันนี้ไม่ได้ยากครับอันนี้ง่ายๆอันนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ลอยๆไว้นะครับเพื่อเพื่อไม่ให้ความร้อนเขาเขาใกล้กับแผ่นเป็นนะครับ จะใส่ลอยไว้ น้ำยาทำความสะอาดแผ่นเป็นนะครับ ก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะมาหา ไฟ แต่ละเส้นนะครับอันนี้ผมผมปลดมาจาก อ่าอีกอีกแท่นหนึ่งครับเป็น หม้อแปลงที่มาจากบริษัทนะครับเขาจะไม่มีโค้ดบอกนะครับว่าสีไหนกี่โวลต์กี่โวลต์นะครับ อ่า แต่ผมถอดมาผมรู้ครับว่าอันไหนเป็นอันไหนครับแต่ผมจะวัดให้ดูครับถ้าเกิดว่าเราเราเจอแบบนี้แล้วเรา เราไม่ไม่ไม่รู้ว่าสีไหนเป็นสีไหนครับอ่าเราก็ ให้ดูครับส่วนส่วนใหญ่อ่าสัญญาณไฟเข้าครับเขาจะมาอยู่เนี่ยสีดำส่วนใหญ่จะเป็นสีดำแล้วก็จะทำขาเข้าอีกอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วก็ขาออกก็จะเป็นชุดเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไปหาสายไฟมาต่อนะครับ ก็ วัดไฟหม้อแปลงนะครับวัดไฟหม้อแปลง อ่าก็ง้างยานมาที่ไฟ เอ ซี นะครับ นี่นะครับไฟ เอ ซี เป็นฝั่งไฟเดียวกับไฟบ้านนั่นแหละครับ นี่นะครับ เนี่ยแยกครับปลั๊กบ้าน อ่าสองร้อยสามสิบนะครับไฟบ้านผม ง้างมาย่านเดียวกันแต่ว่าหม้อแปลงเนี้ยมันแค่สี่สี่สิบโวลต์นะครับเราเอามาแค่ สองร้อยพอนะครับสองร้อยพอแล้วเราก็เปิดนะครับ อ่าจริงๆต้องผ่านหลอดโหลดก่อนนะครับว่าเช็คว่าหม้อแปลงจะไม่เสียแต่อันนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้ผ่านหลอดโหลดนะครับเพราะว่าลูกนี้มันไม่ได้เสียนะครับผมลองไปแล้วนะครับ เนี่ยนะ อ่านี่แล้วกันนะครับ ก็ เอา ชุดใหญ่ก่อนก็เลยแล้วกันนะครับชุดใหญ่ ชุดใหญ่ก็ มันก็จะมีสี่สิบ ศูนย์ สี่สิบนะครับนี่นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ชุดใหญ่จะเป็นเส้นมันจะใหญ่กว่าเพื่อนนะครับเราเข้าเข้าใจครับอันนี้ต้องเป็นศูนย์แน่นอนครับเอ้ยอันนี้ต้องเป็นสี่สิบอันนี้ต้องเป็นศูนย์นะครับสีขาวนี่เป็นศูนย์สีเหลืองนี่ต้องเป็นสี่สิบนะครับเราก็เอามาจับจับที่สายศูนย์นะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งมาจิ้ม อ่านี่ครับเป็นสี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับหม้อแปลงลูกนี้เขาเกินนะครับสี่สิบเอ็ดโวลต์ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าไฟสองเฟสสามเส้นนะครับไฟนี้เป็นสองเฟสสามเส้นถ้าเราจะ ข้ามเฟสนะครับสีเหลืองกับสีเหลืองต้องเป็นแปดสิบสองนะครับเพราะเมื่อกี้นี้ อ่าแปดสิบสามนะครับนะครับ แต่เราจะใช้แค่ชุดนี้อ่าที่เหลือที่เหลือนี่ก็ เราคำเอานะครับเราคำเอาแต่ผมสันนิษฐานว่า เส้นสีดำเนี่ยต้องต้องเป็นลบนะครับสีดำนี่เป็นลบ แล้วก็ อ่า เห็นไหม พยายามอย่าให้เวลาเสียบปลั๊กอย่าให้สายโดนกันนะครับถ้าโดนกันเดี๋ยวจะช็อตนะครับ ผมขอตัดนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ สีดำนี่เป็นลบนะครับ ก็มาลองกับสีชมพูก่อนนะครับ สะท้อน สิบสองโวลต์นะครับ กับสีชมพูนี่สองโวลต์ดำกับชมพูนี่สิบสองนะครับ ต่อไปก็ดำดำกับเขียว ยี่สิบสี่โวลต์นะครับยี่สิบสี่โวลต์ ก็ เดี๋ยวเราใช้ดำกับ ดำกับชมพูนะครับเดี๋ยวเส้นเส้นสีเขียวนี่เราตัดออกเลยนะครับว่าระบบไฟเราไม่มีใช้ยี่สิบสี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนนะครับ ตัดให้สั้นไปเลยประมาณนี้ อ่า ก็เดี๋ยวผมใช้ชุดชุดเดียวพอเพราะมันมันมีมันมีแค่นี้นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นชุดใหญ่ไป ไอไฟยี่สิบสี่โวลต์นี่เราไม่รู้เอาไปใช้กับอะไรครับไม่มีครับอุปกรณ์เราไม่มีไม่มีใช้ยี่สิบสี่เลยครับ ป้องกันลำโพงก็สิบสองไฟหน้าแท่นก็สิบสองนะครับ ไฟพัดลมก็สิบสองนะครับ ไม่มีเลยยี่สิบสี่นะตัดทิ้งไป ก็ประมาณนี้ครับเช็ค หม้อแปลง ถ้าไม่มีไม่มีตำแหน่งสีอะไรบอกก็วัดแบบนี้นะครับ ก็ต่อไปก็เดี๋ยวแปะแปะไฟหน้าแท่นเลยนะครับแปะไฟหน้าแท่นเลย ก็อันนี้มันต้องแปะจากข้างในนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ถอดออกมาแปะข้างนอกนะครับอันนี้ถอดได้นะครับ ถอดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องอ่าได้ได้ได้เอาไฟมาใส่ตรงนี้นะครับนี่ครับสิบสองกับกาวนะครับนี่ครับ ก็ที่ที่ลองเมื่อตะกี้นี้ ที่ลองเมื่อตะกี้นี้ก็ อันนี้สิบสองใช่ไหมครับสิบสองก็เอาสิบสองมาใส่สิบสองนี่นะครับ เอ ซี นะครับเขาเขียนว่า เอ ซี ส่วนสีดำนะครับสีดำก็ มาใส่ที่กาวนะครับนี่ครับส่วนสัญญาณที่จะมาให้วิ่งก็คืออ่า input นี่นะครับ input เดี๋ยวเราจะ คว่ำหน้าคว่ำหน้าเข้าไปอย่างนี้ อ่าจะแปะเข้าไปอย่างนี้ เราจะไม่เห็นตัวหนังสือแล้วนะครับ เราจะไม่เห็นตัวหนังสือ ก็ ให้ถ่ายรูปไว้ครับให้ถ่ายถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้ หรือถ้ามีเมจิก หรือถ้ามีเมจิกก็แต้มไว้เลยครับสิบสองนะครับ สิบสองก็อยู่ตรงขานี้นะครับสิบสอง อ่าสิบสองอ่าส่วนใหญ่ไฟสิบสองมันจะมีไดโอดนะครับดักอยู่นะครับ สิบสองนะครับ อ่าจะเขียนว่าสิบสองตรงนี้นะครับ กันเริ่มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราแปะแล้วมันไม่ได้นะครับ สิบสองนะครับ ต่อไปก็เป็นกาว อ่ากาวผมจุดแล้วกันครับส่วนสัญญาณสัญญาณไฟผมไม่ไม่จุดแล้วครับผมจำได้นะครับตัวนี้ก็แล้วแต่เทคนิคใครจะจำนะครับ ผมจะเอาแค่สิบสองกับกาวนะครับ ส่วนอันนี้ผมจำได้อยู่แล้ว ก็ส่วนใหญ่ที่ลองนะครับส่วนใหญ่ที่ลองถ้าถ้าตัวหนังสือ มันมันหลุยอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นข้างล่างนะครับ ไฟจะวิ่งไปอย่างนี้นะครับไฟจะวิ่งขึ้นข้างบนก็ให้เอาอ่าตัวหนังสือเนี่ยลงข้างล่างนะครับลงข้างล่างหรือสังเกตตัวปรับก็ได้ครับตัวปรับเขาจะอยู่ข้างบนนะครับ ตัวปรับต้องต้องอยู่ข้างบนข้างบนแผง นะครับ ทำมาเบียดกันมากเลยนะครับ ไม่รู้จะแยกจะแยกชิ้นทำไมนะครับเนี่ยทำเป็นชิ้นเดียวเหมือนไฟวิ่งเฉียง ก็ได้นะครับเนี่ยไม่รู้เขาทำแยกมาทำไมนะครับ จะจะเกยกันอยู่อย่างนี้ ก็ก็แบบเขาเป็นอย่างนี้ครับ เข้ามาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเราเอากาวแปะ ก็ ใครจะเอากาวร้อนหยอดก็ได้นะครับแต่แต่ผมมีกาวยางครับผมขอเอากาวกาวยางหยอดแล้วกัน ก็เหมือนเดิมครับกาวยาง แบบเป็นหลอดก็มีนะครับใครใครไม่ชอบอยากจะเอากาวร้อนแบบหยอดเลยก็แล้วแต่ชอบนะครับ ก็ดูอย่าให้กาวมันลงไปในรูเยอะนะครับเดี๋ยวเวลาเราใส่หลอดไปกาวมันจะโผล่ข้างหน้านะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ นี่อยู่ข้างบน โอเคครับ ใครไม่ถนัดก็กาวร้อนก็ได้นะครับ แต่กาวร้อนถ้ามีปัญหาเขาจะแงะซ่อมไม่ได้ครับเขาจะติดแล้วติดเลยครับอันนี้ยังสามารถแงะได้ ก็ จะประมาณนี้ครับอันนี้แบบเขาเกยกันอย่างนี้นะครับ มันชนกันแล้วเป็นอย่างนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับมันอยู่มันอยู่ข้างใน อันนี้ก็รอแห้งอย่างเดียวนะครับ ก็ต่อไปก็สวิตช์นะครับแล้วก็ซีคอมซีคอมสวิตช์ ก็ผมก็บอกไปทุกคลิปนะครับก็นี้สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ไม่ไม่เคยได้ชมตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะ นี่นะครับเบอร์ หนึ่งศูนย์สี่ เจ หกร้อยสามสิบโวลต์นะครับ นี่ครับเราก็มาค่อม ค่อมขาที่เขาเตะหากันนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าขาไหนมันเตะกันเราเราก็เอาอ่า มิเตอร์นะครับ ง้างมาที่สัญญาณวัดเสียงนะครับ นี่นะครับเราก็มาเทิมดูนะครับ อย่างนี้เขาสัมผัสกันแล้วก็แสดงว่าขานี้กับขานี้นะครับสองข้างนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ จะมีลายกับกับนิวตันนะครับลายกับนิวตัน เราก็เอา นี่คล่อมเลยนะครับ ไม่ไม่ใช่ไปคล่อมฝั่งนี้นะครับคล่อมคล่อมฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เขาเขาเขาจะไม่ ยาวนิดนึงเราก็ตัดก็ได้นะครับ ก็ท่านไหนที่ดูแล้วก็ข้ามเลยนะครับเพราะว่านี้ก็สำหรับท่านท่านอื่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็จะได้จะได้เห็นนะครับว่า ก็ท่านที่ที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่มีไม่ได้เข้าไปดู คลิปเก่านะครับ ก็ผมก็จะจะบอกทุกท่านนะครับว่าทำยังไงบ้างผมก็จะบอกแบบละเอียดเลยครับจะไม่ได้มา แบบว่าอธิบายทำให้เห็นกันไปเลยนะครับ ก็ตัวนี้เราต้องเอาตะกั่วหยอดไว้ก่อนนะครับ นี่ครับเอาตะกั่วหยอดก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเอา ชิ้นงานใส่เราจะได้กดเข้าไปเลยนะครับมันจะได้เร็วนะครับ ก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ทำไมนะครับใส่ไม่ให้สวิตช์เขาอาร์คนะครับว่าตรงนี้เขาจะกินกระแสเยอะนะครับ เวลาเราเปิดแล้วหม้อแปลงเขาจะดึงกระแสไปครับว่าไม่ให้หน้าสัมผัสเนี่ยเขาเขาใช้งานเยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยนะครับ ช่วยการโหลดผ่านไปนะครับ จะได้ไม่เกิดการอาร์คกันรุนแรงนะครับ ก็ซีที่คร่อมสวิตช์ก็เป็นเบอร์เดียวกับที่เอาไว้คร่อม capa นั่นแหละครับเนี่ยนะครับ แต่ capacitor ผมไม่ได้คร่อมนะครับ เป็นเบอร์เดียวกันนะครับสามารถคร่อมได้นะครับก็ ก็หลังจากที่เราแปะไฟหน้าแท่นนะครับแห้งแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการขนานนะครับ ขนานไฟบวกนะครับ ไฟบวกสิบสองนะครับ มาหาบวกสิบสองนะครับ แล้วก็กาวนะครับ มาหากาวรอไปเลยนะครับ เดี๋ยวพอเวลาเราใส่เข้าไปนะครับ เราก็จะได้ต่อเอาไฟไฟ จาก หม้อแปลงนะครับ มาเข้าแค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นสัญญาณเสียงนะครับ ที่จะมาสั่งให้วิ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ นี่ต้องขนานหากันนะครับ ก็คลิปนี้คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีการวายสายวอลลุ่มแล้วก็วายสายอุปกรณ์ต่อชุด อ่าด้านด้านหลังนู่นนะครับ ด้านหลังนู่นแล้วก็อ่า mark เจาะรูนะครับ ก็ อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมทำละเอียดมากเลยนะครับเผื่อท่านใดเขาไม่ค่อยมีเวลาว่างดูคลิปยาวๆนะครับ ก็ จะได้ดูแค่นี้ไปก่อนครับ จะได้ไม่ต้องมากอดูย้อนหลังกันยาวมากเกินไปครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ